ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ passion ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะอะไรที่มันเป็น passion เป็นความหลงไหล เป็นสิ่งที่ปรารถนา เป็นสิ่งที่ทำให้มีไฟในความรัก สิ่งเหล่านี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเขามีต่อคุณในรูปแบบไหน และเขาคิดอะไรยังไงกับ passion เหล่านี้ที่เขามีกับคุณบ้างนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะสำหรับสายมโนทั้งหลายก็ขอให้กดใจเอาไว้นิดนึง เพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะจ๊ะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป บางอันมันก็เป็นสิ่งที่ตรงกับเรา บางอันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องเดียวกันกับเรา เช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการปรับประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็อาจจะดูในหัวข้ออื่นๆเพื่อสำทับให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะติดต่อมาดูดวงส่วนตัวที่MinervaTarotก็ได้นะคะ และสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ เราจะมาเลือกกองไพ่ขอให้ทำสมาธิใจเย็นๆ เลือกตุ๊กตาหรือว่ากองไพ่ที่คุณรู้สึกชอบ รู้สึกใช่ รู้สึกว่ามันเป็น passion ที่เขามีต่อคุณจริงๆ แล้วค่อยคลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ทุกครั้งเพื่อความสะดวกสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูในช่องของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเช่นกัน และคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า แต่ละคนจะมี passion ยังไงกันบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะ ในหัวข้อ passion ของเขาที่มีต่อคุณ อะไรที่ทำให้เขาหลงไหลคุณหัวปักหัวปั๊มกันนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับคนที่คุณคิดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่า เขาอาจจะมีความรักจริงๆคุณกับเขานั่นแหละมีความรักต่อกันนะคะ เรียกได้ว่าไม่ได้มโนไปเองนะคนกองนี้แอบชอบกันอยู่ดีๆนี่เอง หรือบางคนนะก็อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปแล้ว ซึ่ง เรียกได้ว่ามันเหมือนกับเป็นการยิงยาวระยะยาวไปจนถึงขั้นที่เขาเนี่ยมโนกับคุณไปถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะขึ้นแบบ4ไม้มาแบบ10เหรียญมาเนี่ยอาจจะแบบเป็นความรู้สึกเหมือนแบบโอ้มีไฟกับคนคนนี้มากเลยอะความรู้สึกของเขานะความคิดของเขานะอารมณ์แบบเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกอึดอัดอดทนแบบแหมความรู้สึกที่มีในใจที่มันรู้สึกต่อเธอนี่มันคลุกรุ่นมันเหมือนอยากจะระเบิดออกมานะคะอารมณ์แบบโหรู้สึกแบบหวงก็หวงหึงก็หึงมีอารมณ์เหมือนกับว่าแบบ อยากจะได้คนคนนี้เป็นพ่อหรือแม่ของลูกประมาณนั้นนะคะแล้วก็แบบอาจจะมีความรู้สึกอยากจะชัดเจนอยากจะมั่นคงอยากจะเป็นคนที่แบบมีความ เรียกได้ว่ามั่นคงในความรักอะค่ะกับคุณนะเขาหลงไหลหลงรักมโนไปถึงงานแต่งมโนไปถึงการมีลูกการมีครอบครัวกับคุณเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเขาคนนั้นน่ะหลงคุณมากๆ แล้วก็ชอบคุณมากๆ แล้วก็คิดกับคุณถึงขั้นแบบจริงจัง จริงใจ อยากจะแบบมีการแบบจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องเป็นราว อยากจะใช้ชีวิตคู่กัน แล้วก็มีความแบบรู้สึกอยากจะผูกมัดคุณเอาไว้อะไม่ให้คุณไปไหน จะต้องอยู่กับฉันตลอดไป <laughs> อารมณ์แบบว่า เอ้ย เธอห้ามไปไหนนะ ฉันเจอเธอแล้วนี่เธอเป็นคนที่ใช่ที่ฉันอยากจะเก็บเธอเอาไว้ระยะยาวไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องราวของเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ มองว่าส่วนเนี้ยมันมีความรู้สึก อาจจะเป็นการที่เขาอะรู้สึกหลงรักคุณมากๆอะมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบ คือมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะรู้ว่าเขารักคุณไปเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่เขารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ อยู่ด้วยเรารู้สึกเหมือนมันมีความ อะไรอะมีพลังงานบางอย่างที่ผลักดันให้แบบต้องคิดถึงต้องรู้สึกต้องแบบพยายามที่จะจัดการกับตัวเองจัดการกับความรู้สึกนี้อยู่นะแต่ว่ามันก็แก้ไขไม่ได้อะอารมณ์เหมือนตอนเนี้ยเขาเองก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ชอบคนคนนี้ได้มากขนาดนี้นะอารมณ์แบบมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันฉันเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเขาสับสนในตัวเองอยู่เหมือนกันว่าการที่ชอบคุณนั้นมันมาจากตรงไหนแต่มันไม่รู้อะมันรู้แค่ว่าชอบไปแล้วแค่นั้นแหละ แล้วก็ สิ่งที่ ไพ่แนะนำมาให้กับคุณนะเขาบอกว่าให้คุณนะมองความรักแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในแง่บวกนะคะ กรุณามีทัศนคติที่ดีเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมาชอบเราได้วะเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วตัวคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะจริงไหมเพราะงั้นบางทีมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดใจทำให้เขานั้นรู้สึกหลงใหล แล้วก็ขอให้คุณนั้นลองเชื่อในความรักนะคะ รักดีๆมีอยู่จริง อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไปก่อนว่าเฮ้ยเขาจะมาหลอกปะวะเขาจะอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เห็นมีอะไรเลยสวยก็ไม่สวยหล่อก็ไม่หล่อมาชอบทำไม <laughs> อารมณ์แบบงงๆอย่างนั้นบางทีก็อย่าเพิ่งตั้งแง่จนเกินไปค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้แบบเชื่อใจปักหมุดไปเลยนะ เพราะว่าคนเราอะ passion มันก็คือ passion นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขอให้ใช้เวลาในการศึกษาดูใจ ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งแบบตัดฉับว่าเฮ้ยมันต้องเข้ามาหลอกแน่เลยว่ะอารมณ์แบบไม่มีเหตุผลอะไรก็อยู่ๆก็มารักกันเฉยเลยอย่างเงี้ย ก็ขอให้เปิดใจแล้วก็อยู่ใน comfort zone ที่ตามทำนองคองธรรมหรือจริยธรรมกันไปนะจ๊ะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นการดูดวงโดยรวมที่ guideline อะไรได้บ้างไม่มากก็น้อย อย่าอินมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมทั้งการแชร์หรือแม้แต่คอมเมนต์พูดคุย ก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะ จะอยู่เป็นกัลยาณมิตรตรงนี้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ passion ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่นั้นเขาหลงไหลอะไรยังไงกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาหลงคุณมากหรือเปล่านะสำหรับคนคนนี้นะคะ โอ้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีสง่ามีราศีอาจจะทำงานเป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวมีความสามารถในสังคม เป็นคนที่มีหน้ามีตาพอสมควรนะคะ มีเสน่ห์มีคนสนใจ หลายๆอย่างเลยค่ะ เรียกได้ว่าเขาเองนั้นก็เป็นคนที่มีคนเข้ามาจีบเยอะ มีคนเข้ามาเตาะค่อนข้างจะบ่อย แต่ถ้าถามว่าเขาอะหลงคุณมากน้อยแค่ไหนนะ เรียกได้ว่าเขาคนนี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาดี มีคนให้ความสนใจ แต่เขาก็ไม่ได้มองใครนอกจากคุณ เฮ้ย อารมณ์แบบเหมือนเขาเองก็ค่อนข้างจะ crazy คุณอยู่นะ มีไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เรียกได้ว่าเขาอะชอบคุณ และคุณเองก็อาจจะชอบเขาด้วยเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าบางทีมันเหมือนกับว่าเขานั้นเป็นคนที่แข็งๆ ไม่ค่อย playboy playgirl สักเท่าไหร่อะ อารมณ์แบบ ขึ้น The Emperor นะ อารมณ์แบบเป็นคนอาจจะหัวโบราณ หรือว่าอาจจะไม่เก่งในเรื่องของคารมคมคาย แต่ว่าก็มีความโรแมนติกหน่อยๆอยู่เหมือนกันนะ ถือช่อดอกไม้มาอะไรประมาณเนี้ย ถ้าหากคุณนั้นได้อยู่ใกล้เขาอะค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะเป็น พ่อหนุ่มหรือว่าแม่สาวสายโรแมนติกที่เรียกได้ว่านอกจากจะใจป๋าเปย์ให้คุณแล้วนะ ก็ยังให้ความรักความเอาใจใส่ ถึงแม้ว่าเขาอะภายนอกจะดูเหมือนเป็นคนที่มีความแบบเป็น playboy playgirl อะค่ะ อารมณ์แบบ คืออาจจะไม่ได้ playboy playgirl อะไรอย่างนั้นหรอก แต่เหมือนกับมีคนเข้าหาตลอดเวลาจนแบบดูเหมือนเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนนะ อาจจะเป็นคนที่คบคนไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอะเขาเป็นคนที่มีนิสัยส่วนตัวเป็นแบบ The Emperor อะ คือหนักแน่นมั่นคงจริงจังจริงใจ หัวโบราณหน่อยๆ แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของความรักนะ และเป็นอัศวินเหรียญน่ะ ก็คือเรียกได้ว่าถ้าหากใครที่ได้คบกับเขา หรือแม้แต่เขาอะคบกับคุณเมื่อไหร่อะ เขาจะเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่ การเป็นแฟน การเป็นสามี เป็นภรรยาที่ดีนะ เรียกว่าไม่ขาดตกบกพร่องไม่หนีไปไหน และที่สำคัญตอนนี้คือเขาก็หลงคุณมากๆอะ เขามีอารมณ์เหมือนแบบ อยากจะแสดงความรักกับคุณ คือมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาคือชอบกันแน่ๆแหละ แต่ว่าไอ้ความหยิ่งในใจมันก็มี มันก็เลยเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย เขากำลังแบบ คิดอยู่ว่าแบบจะทำยังไงกับคุณดีอะ ชอบก็ชอบ แต่แสดงออกก็ไม่เก่ง แถมยังมีอัศวินเหรียญนี่ก็คือนิ่งมากเลยนะ คือไม่รู้ว่าจะพูดจะสื่อสารยังไง แต่ในใจเนี่ยคือแบบอยากจะจับมือ อยากจะโอบกอด อยากจะพูดคุย อยากจะจีบ อยากจะทำตัวให้ดูแบบน่ารักมุ้งมิ้งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบถ้าเป็นแฟนกันไปแล้วอะ เขาก็แบบจะดูแลดีนะ เรียกได้ว่าคือหลงอะ แต่ว่า ด้วยความที่อาจจะเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ก็เลยเหมือนไม่ค่อยได้เข้าหาใครก่อน ก็จีบคนไม่เป็น ก็แบบพูดคำหวานไม่ค่อยเก่ง อย่างมากก็แค่แบบรู้ว่าต้องซื้อดอกไม้ให้ก็ซื้อให้ แล้วก็แบบอาจจะไม่รู้ว่าแบบจะต้องทำยังไงต่อ บางทีคนกองเนี้ย คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกเขาบ้างก็ได้นะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการแสดงออก หรือบางทีอาจจะมีความแบบทิฐิอยู่ในตัวสูง ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความมุ้งมิ้งในใจออกมาให้คุณรับรู้ และถ้าถามว่าเขาคนนี้ชอบอะไรในตัวคุณนะ มองว่าอย่างแรกอ่ะคุณดูลึกลับหรือเปล่า ขึ้น The Moon มาเลยอ่ะ อารมณ์แบบเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบลึกๆลับๆ อยากค้นหา น่าสนใจ ดูแล้วเป็นคนที่มี The Fool ขึ้นด้วยนะคะ อารมณ์แบบเป็นคนอารมณ์ดี friendly ไปไหนก็มีเพื่อนมีฝูงตลอดนะจ้า ไม่เคยขาดตกบกพร่องคุยเก่งคุยดี เห็นแล้วเขารู้สึกเหมือนกับแบบว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วมันดูสบายใจจังเลย เพราะว่าเป็น The Emperor เนาะ อารมณ์แบบแสดงออกไม่ค่อยเก่ง แบบไม่ค่อยรู้ว่าแบบจะทำยังไงอะไรเงี้ย พออยู่กับคุณแล้วเหมือนทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกอ่ะ มันเหมือนคุณเป็นคนที่แตกต่างกับเขา เป็นคนที่เขาอยากจะเป็นแต่ก็เป็นไม่ได้ แล้วมันก็อาจจะมีบางอย่างนะ มันเหมือนกับว่า อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่มีปัญหาหรือว่าความแบบเจ็บช้ำ ความรู้สึกสูญเสีย ความทรมานใจ การรอคอยรักที่จากไป หรือแม้กระทั่งการจบกับคนรักเก่าอะไรพวกเนี้ย มันเข้ามาในช่วงเวลานั้น อาจจะเหมือนกับเขาอาจจะจบกับใครมาก่อนหน้านั้นแล้วคุณก็เข้ามาพอดีอะ แบบลงตัวพอดีเลย แบบกำลังเศร้ากำลังดราม่ากำลังมองหาใครสักคนแบบเอื้อมมือมาหาฉันหน่อย ฉุดฉันขึ้นมาจากความรู้สึกเหล่านี้หน่อย แล้วคุณก็เข้ามาทำให้เขานั้นรู้สึกแบบว่าได้รับการแบบดูแล หรือว่าทำให้เขานั้นรู้สึกมีความหวังกำลังใจในชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความสดใส ความร่าเริง ความมีเสน่ห์น่าดึงดูดของคุณอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นการที่คุณคุยกับเขาแล้วเขารู้สึกคลิก รู้สึกมีกำลังใจกับชีวิตก็ได้นะ อ๋อแล้วก็หรือไม่บางทีอะค่ะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันเคยเดทกันครั้งหนึ่งแล้วมันจบมันจากมันลากันไปอะแล้วเขาก็ยังรู้สึกติดค้างในใจอยู่ว่าแบบ ถ้าย้อนกลับไปได้หรือว่าย้อนเวลากลับไปอะเขาอยากจะทำให้มันดีกว่านี้อาจจะมีความอดทนมากกว่านี้หรือว่าอยู่กับคุณให้นานกว่านี้เหมือนเขาเสียใจนะแล้วก็เสียดายแล้วก็รู้สึกว่าเขาอะยังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาว่าแบบทำยังไงถ้าให้โอกาสหรือว่าได้โอกาสที่จะกลับมาคุยกันกลับมารักกันอีกเหมือนเดิมอะเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้มันไม่เป็นแบบเดิมๆนะคะ คนกองนี้บางทีอาจจะเคยแยกกันไปหรือว่าเลิกรากันไปแล้วสำหรับคนที่คุณคิดถึงนะ หรือบางที เขาเองนั้นก็อาจจะยังรอคอยคุณแล้วก็ยังคงคิดถึงคุณด้วยความรู้สึกเนี้ย มันก็เลยทำให้ passion ของเขาที่มีต่อคุณน่ะมันก็ยังไม่หมดไป มันยังติดค้างในใจอยู่เยอะเลยนะคะ ส่วนคำแนะนำไพ่นะ ขึ้น very soon นะคะ เรียกว่าเร็วๆนี้มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาเจอกันนะจ๊ะ โอ้ ตายละ อาจจะมีการเจอกันกับคนคนนี้ในเร็วๆนี้นะคะ เพราะงั้นสิ่งแรกที่สำคัญสำหรับคุณเลยนะ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากจะได้เขามาอยู่ในชีวิตหรือเปล่า หรือแค่เล่นๆ ถ้าเล่นๆก็อย่าไปทำให้เขาเสียใจเลยนะ เพราะว่าคนกองนี้เป็นคนที่จริงจังมากจริงๆ คนที่คุณคิดถึงอะ แล้วเขาก็อาจจะมีบาดแผลเกี่ยวกับความรักมาเยอะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ไว้วางใจใครได้ง่ายๆสำหรับในเรื่องของความรัก แต่ว่าหลังจากนี้คือคุณกับเขาอะมีโอกาสได้เจอกันแน่ๆ ขอให้เคลียร์ตัวเองให้ชัดก่อนว่าจะเอายังไง คุณชอบเขาจริงๆไหม หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าหากคุณชอบเขาอะบอกได้เลยว่ามีสิทธิ์ที่คุณกับเขาอะจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อ หรือแม้แต่คนรักเก่าที่เคยเลิกลากันไปนะคะ ก็หากคุณได้คุยกับเขาได้เคลียร์ถึงปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะ มันก็มีสิทธิ์ที่เขาอะจะขอกลับมาในความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็อย่าอินมากจนเกินไปนะ เพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวม หวังว่าจะเข้าใจนะคะว่ามันเป็นพลังงานกลุ่มบางอันอาจจะไม่ตรงกับคุณ 100% บางอันอาจจะไปเป็นคำพูดของใครบางคน แต่ก็หวังว่ามันจะเป็นการ guideline นะ เพื่อช่วยให้คุณนั้นได้เอาไปใช้ในอนาคตได้บ้างไม่มากก็น้อย อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ หรือแม้แต่คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับ pick a card ในหัวข้อ passion ของเขาที่มีต่อคุณ วันนี้เราจะมาเช็คกันก่อนเลยนะ อย่างแรกว่าเขาคนนั้นเนี่ยหลงคุณมากแค่ไหนนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ย passion ของเขานะคะ มองดูว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อน มีเสน่ห์ มีความ เป็นคุณแม่หรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่มีความเป็น นิสัยนุ่มนวลแบบผู้หญิง หรือแม้แต่การแบบดูเป็นคนที่ดูสวย ดูหล่อ ดูสง่า ดูมีหน้ามีตาในสังคม ดูแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ชวนหลงไหลนะคะ มันก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนอยากจะเอาชนะ อยากจะทำให้คุณนั้นสยบอยู่ภายในกำมือของเขาให้ได้นะคะ เรียกได้ว่าขึ้นไพ่ดาบมาค่อนข้างจะเยอะนะ บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าจะ เข้าไปพิชิตใจ น่าจะเข้าไปทำให้คุณหลงไหลได้นะคะ เหมือนกับเป็นอารมณ์เหมือนกับกึ่งเล่นกึ่งจริงนิดๆนะ อารมณ์แบบเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นคนแบบนี้เนี่ย ฉันจะสามารถเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นเหมือนกับ passion ขึ้นมานะ ว่าแบบโอ้คุณเนี่ย ถ้าเกิดเขาเอาชนะใจได้ คือเท่มาก คือแบบเยี่ยมเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ย การอยู่กับคุณนะ มันเป็นเหมือนกับอะไรที่มันมีความลึกลับซับซ้อน มีความน่าเสน่หาน่าหลงใหล แล้วก็บางทีมันก็มีในเรื่องของความแบบขัดใจบ้างเล็กน้อยอะนะ อารมณ์เหมือนแบบ5ดาบ ดาบมันขึ้นมาเยอะอะค่ะ เหมือนนอกจากที่เขาอยากจะเอาชนะใจคุณแล้วอะ บางทีมันก็มีอารมณ์บางอย่างที่รู้สึกว่าแบบ คือขัดใจอะไรบางอย่างอาจจะเป็นอุปนิสัยที่มันไม่ตรงกัน หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะหึงคุณเยอะพอสมควรนะว่าแบบไม่ชอบให้คุณไปมีคนอื่น ไม่ชอบให้คุณไปเจาะแจ๊กับใคร หรือว่าเวลาที่คุณมีเสน่ห์และมีคนเข้าหาเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเอ้ยนี่ห่วงนะ อย่าเข้ามาทำอะไรอย่างนี้นะ ฉันรู้สึกว่าเธอควรจะเป็นของฉันนะ อะไรประมาณนี้ มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนช่วงเนี้ยเขาทั้งหลงทั้งรู้สึกเหมือนหึงหวง หรือว่ารู้สึกเหมือนกับว่ามันแบบขัดแย้งอยู่ในตัวของเขาเองอะว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงให้ได้คนคนนี้มาให้ได้นะ ส่วนถามว่าเขาอะชอบอะไรในตัวคุณนะ มองแล้วมันก็มีไพ่ราชาดาบขึ้นมาอีกแล้ว บางทีคนกองนี้ค่ะอาจจะเป็นคนที่ friendly มีคนเข้ามาสนใจเยอะ และที่สำคัญก็เหมือนกับว่าคุณนั้นเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ การทำงานหรือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะ บางคนอาจจะรับผิดชอบดูแลคนในครอบครัวเป็นสาวแกร่งหนุ่มแกร่งนักทำงานนะคะ แล้วก็ มีความเข้าสังคม มันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาอะชอบในตัวคุณ บางทีอาจจะเป็นด้วยสเปคของเขาอะมันตรงกับคุณ หรือว่าเขาอะเป็นคนที่ชอบคนที่รักครอบครัว รักในการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน แล้วบางทีอะคุณก็ไม่ใช่คนที่แบบ จะเข้าหาได้ง่ายอะบางทีคุณยังมีอารมณ์แบบใช้ทริคในความสัมพันธ์อาจจะมีการแบบหลบๆเลี่ยงๆกันไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่เขาก็เลยรู้สึกว่าแหมท้าทายอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนกับว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะเข้าหาคนคนนี้ได้เนี่ยแป๊บนึงก็หายไปอีกแล้วแป๊บนึงก็หายไปอีกแล้ว ก็เลยเหมือนกับแบบว่านอกจากความที่เขาหลงใหลในตัวคุณแล้วก็ต้องการจะเป็นเจ้าของหรือแม้กระทั่งต้องการจะเอาชนะคนที่เข้ามาเป็นคู่แข่งหรือเอาชนะใจคุณให้ได้นะเขาก็ยังชื่นชอบในความที่คุณเป็นตัวของคุณเองแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะทำยังไงให้คุณนั้นเข้ามาสนใจเข้ามาอยู่ในกำมือสามารถที่จะ control ควบคุมคุณให้ได้ยังไงได้บ้างนะคะส่วนคำแนะนำไพ่นะ Oracle ก็คือ เคมีที่ตรงกันนั่นเองนะคะเคมีของคุณกับเขานี่มันเข้ากันได้ดีมากๆเลยทั้งนิสัยทั้ง สเปคหรือว่าหน้าตาอะไรประมาณนี้นะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันดึงดูดกันสุดๆไปเลยนะคะมันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาเกิด passion และความหลงใหลในตัวคุณเพราะงั้นคนกองนี้นะคะก็ระวังตัวเอาไว้ดีๆนะคนคนนี้อาจจะพยายามเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะมันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับการที่คุณนั้นจะ ผลักไสคนคนนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าเขาเองก็มีความแบบมั่นใจ มีความ proud มีความอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่พอสมควร แต่ถ้าหากคุณเองก็รู้สึกดึงดูดกับเขามากๆนะคะ ก็ขอให้ลองศึกษาดูใจกันดูนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะ ยังไงก็ลองคุยๆกันดูนะคะแล้วก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป เพราะว่าหน้าไพ่ทั้งหมดอาจจะไม่ใช่ของคุณเพียงแค่คนเดียว และยังไงก็ตามนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่MinervaTarot หรือใครที่ต้องการรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจก็ทักมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะ ในหัวข้อ passion ของเขาที่มีต่อคุณ เราจะมาดูกันนะว่าเขามีความหลงใหลในตัวคุณ หรือว่ามี passion แรงปรารถนาทางจิตใจในตัวคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับคนคนนี้เนี่ย คนที่คุณคิดถึงคนนี้นะ เหมือนกับว่าเขานั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ มีสภาวะผู้นำสูง อาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าเป็นคนที่มีลูกน้องอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เป็นผู้นำองค์กร เป็น ข้าราชการก็ได้นะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบเป็นบอสน่ะ อารมณ์แบบเฮ้ยฉันชอบความแบบเป็นบอส เป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะลงเอยกับใครง่ายๆนะ แต่การที่เขาอะรู้สึกกับคุณคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ มันมีความรู้สึกที่เหมือนกับ มันเป็นเสน่หา เป็นความใคร่ เป็นความหลงไหล มันเป็น Devil นะคะ แล้วก็เป็น Hangman อารมณ์เหมือนแบบ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะสำหรับคู่นี้เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีแฟนแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขามีแฟนแล้ว แล้วมาเจอกันมาปะกันพอดีในช่วงเวลาที่มันแบบแหมมันลงตัวแล้วเคมีมันเข้ากันมากๆอะ แล้วมันดึงดูดกันสุดๆไปเลยอะ แต่ว่าด้วยความที่ ถึงมันจะขึ้น Devil อะ แต่มันก็ขึ้น Hangman ไง ก็คือถึงเขาจะชอบจะหลงรักคุณ แต่มันก็อารมณ์แบบว่าแหมเป็นเจ้าของไม่ได้ มันต้องอดทน มันต้องอดใจ แล้วมันก็มี3ดาบเข้ามาอีกอะ อารมณ์แบบมือที่3ชัวร์ๆเลย หรือไม่ก็คุณหรือเขาอะมีคู่อยู่แล้ว แล้วมันก็อยู่ในกรอบของการแบบผิดเพี้ยนของศีลธรรม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องยับยั้งชั่งใจเอาไว้ก่อนนะ ยังแตะคนคนนี้ไม่ได้ แต่ว่าใจมันไปหมดแล้ว แล้วก็มีความแบบเป็น The Moon นะ มันเป็นรักลับๆ เป็นความหลงไหลลับๆ เป็นอะไรที่ไม่เปิดเผย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก รู้สึกว่ามันเป็นสถานะที่มันบอกไม่ได้อะ แต่ความชอบคือไปแล้วจริงๆนะ สำหรับคนกองเนี้ย คุณเป็นเหมือนของมีค่าที่เขาปรารถนานะ มีเด็กเหรียญขึ้นมาเลยอะ แบบเขาว่าปรารถนาในตัวคุณ ปรารถนาในการครอบครองคุณ แต่ว่ามันมีสถานะหรือสภาวะบางอย่างที่เขาอะไม่สามารถทำได้ อาจจะเป็นเขาหรือคุณที่มีคนอยู่ มีคนของคุณหรือคนของเขาอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยทำให้แบบต้องห่าง ต้องไกล ต้องปิดใจ ต้องไม่บอก ไม่เปิดเผย หรือว่าไม่สามารถแสดงให้คนรอบๆตัวรับรู้ถึงสถานะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ ส่วนถามว่า เขาคนนี้ชอบอะไรในตัวคุณนะคะบางทีคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่ากันหรือเปล่า หรือเคยมีความสัมพันธ์อะไรที่มันแบบลึกซึ้งแล้วมันจบกันไปในช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะและเขาเองก็ยังจดจำความรู้สึกนั้น มันมีทั้งความรู้สึกที่แบบเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเหมือนมัน เขาอาจจะมาโป๊ะแตกรู้ทีหลังว่าอ้าวคุณมีคนของคุณอยู่แล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็แบบว่าเฮ้ยเขาชอบในการพูดคุยชอบความ friendly ชอบอุปนิสัยใจคอแล้วก็ชอบหุ่นชอบสรีระชอบความแบบ การ movement อะไรของคุณประมาณเนี้ยเขาก็ชอบด้วยนะแล้วก็มันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่แบบ จะอยู่ด้วยกันได้นะมันมีเด็กดาบขึ้นมันอาจจะมีใครบางคนที่คั่นกลางอยู่ระหว่างเขากับคุณมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะซึ่งยังไงก็ตามนะ มันก็อาจจะต้องดูในเรื่องของทำนองคองธรรมเนาะถ้าหากมีคนของคุณหรือมีคนของเขาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่การได้มาเจอกันช่วงหนึ่งก่อนและหลังจากนั้นนะคะถ้ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่สมควรก็ไม่อยากจะแนะนำให้ไปต่อกันนะเพราะว่าบางทีการทำให้คนอื่นเสียใจมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะเราเองก็ไม่ได้อยากจะเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะยังไงก็ขอให้ระวังกันในจุดนี้เอาไว้บ้างนะคะแล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่นะคะเขาบอกว่าคุณกับเขาน่ะมีแรงดึงดูดกันมหาศาลมากๆมันอาจจะมีบางอย่างที่เป็นเคมีที่ตรงกัน มันมีช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันได้รู้จักกันแล้วมันมีความสุขมันมีความหลงไหลมันมีแรงดึงดูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าหากัน ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจหรืออะไรพวกนี้ได้ค่ะมันก็อาจจะส่งผลไปถึงการผิดศีลธรรมหรืออะไรพวกนี้ได้ก็ขอให้ระวังหน่อยนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นกันทุกคนนะบางทีก็อาจจะแค่เหมือนแอบชอบแต่ก็เห็นว่ามีคนของคุณอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ยุ่งกันไปอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นการดูดวงพลังงานกลุ่มหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งหรือกดแชร์หรือแม้แต่คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะสำหรับเรื่องราวของคุณหรือแม้แต่คลิปที่อยากจะให้แม่หมอทำนะคะว่ามีหัวข้ออะไรที่สนใจอยู่บ้างแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ